ห้องนี้ถ้าคุณมองเนี่ยเปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของตัวบ้านเนาะเพราะว่าเราเลือกใช้สีเดียวกับตัวบ้านในกรณีใช้ภายนอกนะครับก็ต้องบอกว่ามองออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็กลมกลืนกันทีเดียวเลย หรือจะมองออกมาด้านข้างคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้เนี่ยเราทำการต่อเติมออกมานะผนังที่ผมกำลังเอามือทุบๆเนี่ยนะครับก็เป็นผนังอิฐมวลเบานะครับหรือขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นเชิงชายของหลังคาที่เราทำการยื่นออกมานะครับแต่ไม่เกิน 50 เซนนะครับจากรั้วต้องบอกว่าบางท่านถามว่า 50 เซนติเมตรเนี่ยวัดจากตรงไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยวัดจากผนังที่ก่อไม่ได้วัดจากชายหลังคานะครับชายหลังคาบางที่เสมอรั้วก็มี สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเซนโทวงแหวนจตุโชติหลังนี้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับเซนโทวงแหวนจตุโชตินะครับหลังนี้เราทำการต่อเติมโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นโรงจอดรถหรอกมันเป็นแค่ปูกระเบื้องพื้นสำหรับเอาไว้จอดรถหน้าบ้านคุณผู้ชม ซึ่งคลิปแรกที่ผมอธิบายไปก็ต้องบอกว่ากระเบื้องพื้นตรงนี้นะครับเราเลือกเป็นกระเบื้องพื้นที่สามารถใช้กับ outdoor ได้เนาะจะมี indoor กับ outdoor นะครับ outdoor ส่วนมากแล้วเนี่ยกระเบื้องเนี่ยเขาจะไม่ใช้แบบเงาๆกัน ดังนั้นเนี่ยกระเบื้องต้องใช้แบบหยาบๆแบบนี้แหละนะครับแล้วยิ่งหลังคาหน้าบ้านตรงนี้นะครับไม่ได้ทำหลังคาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เวลาฝนตกมาเนี่ยตรงนี้พื้นมันจะเปียกพอพื้นเปียกเสร็จเนี่ยถ้าคุณขับรถขึ้นมานะครับล้อคุณอาจจะฟรีก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับถ้าล้อฟรีแล้วถ้ามันหยุดฟรีมันอาจจะพุ่งเข้ามาเลย ตรงนี้จะต้องระวังนะครับแต่การเลือกกระเบื้องแบบนี้คุณผู้ชมเป็นกระเบื้องที่แบบค่อนข้างด้านนะครับแบบว่าไม่ถึงกับหยาบนะครับก็คือด้านแต่ไม่ถึงกับหยาบกระเบื้องพื้นแบบนี้เนี่ยจะทำให้เวลาฝนตกนะครับขับรถขึ้นมาเนี่ยล้อก็จะไม่ฟรีล้อก็จะไม่ลื่นนะครับคลิปนั้นอธิบายไปอย่างละเอียดเลย แล้วก็เปรียบเทียบกันด้วยว่าหลังคาโรงจอดรถกับกระเบื้องพื้นโรงจอดรถทำอันไหนก่อนดีลองไปติดตามกันดูได้เลยนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะพามาดูก็คือห้องอเนกประสงค์ห้องนี้คุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นห้องที่ต่อเติมออกมาจากข้างตัวบ้าน ห้องนี้นะครับเราเคยมาถ่ายคลิปกันแล้วตอนนั้นจะเป็นงานถ่ายคลิปที่เกี่ยวกับการลงเสาเข็มไมโครไพล์นะแล้วก็ทำการตัดหัวเสาเข็ม แล้วก็ทำเป็น footing นะครับทำคานทำเหล็กพื้น วันนั้นยังไม่ได้เทพื้นคุณผู้ชม แล้วก็มาถ่ายคลิปกัน ทีนี้วันที่มาถ่ายคลิปเนี่ยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็อยากทำงานเพิ่มนะ เราจึงได้งานโรงจอดรถหน้าบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ พื้นที่เรายืนอยู่เนี่ยท่านเจ้าของบ้านมาทำการเพิ่มทีหลังนะครับ แล้วก็ยังมีงานบริเวณหลังบ้าน ซึ่งงานหลังบ้านเนี่ยสวยมาก เป็นงานแบบพื้นไม้เทียม หลังคาไวนิลเป็นแบบฝ้าระแนงนะครับ เป็นแบบไวนิลที่ เวลาฝนตกแล้วเสียงจะไม่ค่อยดังนะครับ คุณภาพของวัสดุนี่ก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะครับ อย่างตรงนี้คุณผู้ชมห้องนี้คุณอาจจะเห็นว่าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ต้องบอกว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นหลังคานะครับ ท่านเจ้าของบ้านมุงด้วยแผ่นไวนิลเช่นเดียวกันกับหลังบ้านเนาะ แล้วเรายังมีเชิงชายข้างบ้านไปอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่า ห้องนี้ถ้าคุณมองเนี่ยเปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของตัวบ้านเนาะ เพราะว่าเราเลือกใช้สีเดียวกับตัวบ้านในกรณีใช้ภายนอกนะครับ ก็ต้องบอกว่ามองออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็กลมกลืนกันทีเดียวเลย หรือจะมองออกมาด้านข้างคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้เนี่ยเราทำการต่อเติมออกมานะ ผนังที่ผมกำลังเอามือทุบๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นผนังอิฐมวลเบานะครับ หรือขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นเชิงชายของหลังคาที่เราทำการยื่นออกมานะครับ แต่ไม่เกิน 50 เซนนะครับจากรั้ว ต้องบอกว่าบางท่านถามว่า 50 เซนติเมตรเนี่ยวัดจากตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวัดจากผนังที่ก่อ ไม่ได้วัดจากชายหลังคานะครับ ชายหลังคาบางที่เสมอรั้วก็มีนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าชายหลังคาคุณก็ห้ามไปเลยรั้วนะ อันนี้ผิดนะครับ เสมอได้แต่ห้ามเลย แต่ถ้าก่อผนังเว้นอย่างน้อย 50 เซนติเมตร อันนี้คือตาม กฎหมายของการต่อเติมบ้านนะครับทีนี้ตรงนี้คุณเห็นแล้วเนาะ มีการเว้นระยะนะครับมากกว่า 50 เซนอย่างแน่นอน เพราะดูจากกระเบื้องแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ 1 เมตรได้นะครับ พื้นตรงเนี้ยจึงสามารถเดินได้แบบสบายๆเลยคุณผู้ชม นี่เดินเข้าเดินออกได้แบบสบายๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าการเว้น 1 เมตรเนี่ยจะเสียประโยชน์สักทีเดียวนะครับ เพราะว่าหลังเนี่ยคุณผู้ชมสิ่งที่ผมยืนอยู่บนเนี้ยนี่คือฝาบ่อนะครับ ฝาบ่อตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นแนวท่อใยหินที่เป็นระบบระบายน้ำทิ้งของทางหมู่บ้านอยู่แล้ว ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาเป็นคนวางท่อระบายน้ำทิ้งเอาไว้ภายในตัวบ้านนะครับ ดังนั้นถ้าคุณทำการต่อเติมบ้าน คุณเอาผนังมาชิดเลยได้ไหม ก็ตอบว่าได้เช่นเดียวกัน แต่ มันอาจจะมีบางจุดที่เป็นบ่อพักแบบนี้ ซึ่งบ่อพักเนี่ยกับแนวท่อเนี่ยจะต่างกัน แนวท่อเนี่ยจะอยู่ภายในกรอบของบ่อพักก็คือจะเล็กกว่าบ่อพักนะครับ บ่อพักเนี่ยตามขอบของเขาแล้วเนี่ยครับ คุณเอามาชิดได้ ผมใช้คำว่าได้นะ แต่อย่าไปเบียดจนเกินไปแบบเบียดแบบแน่นเลย เอามาใกล้กันอย่างน้อยๆเว้นสัก5 เซนก็ได้นะครับ ทีนี้เวลาเอามาชิดเนี่ยคุณสามารถเอาคานเนี่ยผ่านตรงนี้ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ดูสเปซของพื้นที่นะครับภายในโฉนดที่ดินของคุณนะครับว่าตัวบ้านของคุณเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้คือตัวบ้านแต่กล้องดูดิผนังข้างในเนาะ ดึงออกมาแล้วนะครับห่างจากรั้วเท่าไหร่ สมมุติว่าถ้าห้องของคุณเนี่ยมันไม่ได้แคบจนเกินไป ผมอยากจะให้เว้นตรงนี้เยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่ทำห้องใหญ่จนเกินไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้ประโยชน์ไม่ครบหรอก ดันนะครับต้องบอกว่ามีหนำซ้ำนะครับคุณขยายออกมาเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันแคบจนแบบเกิดปัญหาได้ ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ มีการคำนวณให้ดีก่อนว่าห้องเนี่ยอยากได้ความกว้างเท่าไหร่ ถ้าความกว้างพอดีกับตัวเองแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเบียดมาถึงกับแนวท่อก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอยืมตลับเมตรหน่อยครับก็ต้องบอกว่าถ้าผมดึงจากผนังมาเลยนะสมมติว่าผมดึงจากด้านในสุดนู่นเลยนะฮะผมจะดึงเอาแบบตลับเมตรชนด้านในเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าห้องเนี่ยค่อนข้างกว้างนะถ้าเป็นเคลียร์ในตรงนู้นจะได้พื้นที่ขนาดประมาณอาจจะกล้องซูมดูสิเท่าไหร่เอ่ย อยู่ที่ประมาณ3 เมตรเท่าไหร่นะ3เมตร30เนาะ3เมตร30นะครับ3เมตร30เซนเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหพอๆกับเกือบ4 เมตรอะพอๆกับตึกแถวเลยอะผมคิดว่าตรงเนี้ยสเปซน่าจะพอนะครับและตรงนี้เว้น1เมตรด้วย สมมุติว่าถ้าคุณจะเว้นน้อยกว่านั้น คุณเพิ่มอีก50เซนนะครับคุณได้พื้นที่ข้างในเพิ่ม50เซนถามว่าอันไหนจะเป็นกว่ากัน ก็ลองแบบชั่งใจดู แต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าพื้นที่เหลือเยอะถึง3เมตรผมว่าพอแล้ว แต่ถ้าพื้นที่ต่ำกว่า2เมตร เอามาเบียดเบียดดีกว่า พื้นที่ห้องมันจะเล็กไปนะครับ อันนี้คือไอเดียในการต่อเติมห้องอเนกประสงค์นะครับ หรือเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ด้านในห้องนี้ไม่ใช่ว่าผมจะวัดแต่กว้างอย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมจะวัดแคบให้ดูนะครับ ในกรณีถ้าผมวัด ตรงที่แคบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดแบบเคลียร์ในเลยนะ วัดจากบัวด้วยนะครับ ขออนุญาตใช้เท้านะครับอ่ะตรงนี้คุณผู้ชม วัดจากเคลียร์ในแล้วก็แคบมา จะได้ประมาณ2เมตร75นะครับ2เมตร75เซนเนี่ยผมบอกให้เลยว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างพอดีนะ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าคุณใส่เตียงนะใส่เตียง3ฟุตครึ่ง ฟุตหนึ่งก็เท่าไหร่30เซนเนาะ3ฟุตก็90เซนนะครับประมาณเมตรกว่าๆเองถูกไหม3ฟุตครึ่ง คุณก็สามารถใส่ได้นะครับวางได้แบบสบายๆเลยตรงนี้ แต่ถ้าคุณจะวางแนวขวางเนี่ยส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยนิยมกัน อันนี้ในกรณีทำเป็นห้องนอนนะครับหรือถ้าคุณเอาเตียงมาวางตรงนี้เอาหัวนอนตรงนี้โอ้ตรงนี้ยิ่งสบายเลย แต่มันก็ติดเรื่องประตูอยู่ ในการจัดมุมบิดไปบิดมาเนี่ยนะครับคุณก็เลือกให้ดีว่าคุณอยากจะทำห้องนี้อนาคตใช้เป็นอะไรเนาะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกัน ทีนี้ในกรณีทำห้องแบบนี้คุณผู้ชมเราต้องดูตั้งแต่ฐานราก ซึ่งงานฐานรากเนี่ยนะครับเป็นส่วนสำคัญมากๆ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นเนาะฐานรากใช้เป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับดังนั้นเนี่ยห้องตรงนี้นะครับโอกาสที่จะทรุดตัวหรือแยกออกจากตัวบ้านเนี่ยมีน้อยมาก แต่ถ้าถามว่ามีรอยร้าวไหมในการที่จะต่อเติมอาจจะมีร้าวตรงไหนบ้างผมจะพามาดูร้าวมุมนี้มุมแรก ตรงนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าผนังตรงนี้ที่ผมเอามือจับอยู่เนี่ยเป็นผนังที่เอาไปแปะกับตัวบ้านเดิม ก็คือเอาไปต่อออกมานั่นแหละที่เขาเรียกว่างานต่อเติมนะฮะเข้าไปแปะอยู่ ดังนั้นเนี่ยผนังอันนี้จะยืนอยู่บนโครงสร้างของเสาเข็มไมโครไพล์ที่เราทำการลงใหม่นะครับ ทีนี้เสาเข็มระหว่างที่ต่อเติมกับตัวบ้านนะครับ ความลึกถ้าใกล้เคียงกัน เวลาทรุดมันจะทรุดพร้อมกันนะครับ บางที่ไม่มีรอยร้าวเลยก็มี บางที่มีเล็กๆนะครับ แต่ถามว่าแยกแบบเอานิ้วสอดเข้าไปได้ บอกให้เลยว่าไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าลงไมโครไพล์กับเรานะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าคุณลงเสาเข็มหกเหลี่ยม แล้วคุณอยากได้คุณภาพเท่ากับเสาเข็มไมโครไพล์ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะซึ่งเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยยาว 6 เมตรนะครับ ยาว 6 เมตรก็คือความยาวของเขาเนี่ยจะสั้นกว่าไมโครไพล์เพราะไมโครไพล์เนี่ยจะตอกลึกเท่ากับตัวบ้านประมาณ 18-21 เมตรนะครับ ดังนั้นมีโอกาสที่จะทรุดตัวได้มากกว่านะครับ ดังนั้นการเลือกเสาเข็มก็มีส่วนสำคัญมากๆเลย ถ้าทำเป็นห้องแบบนี้ผมแนะนำเป็นเสาเข็มไมโครไพล์จะดีกว่านะครับ เมื่อทำงานฐานรากเสร็จหมดแล้วนะครับ ในการขึ้นโครงสร้างขึ้นไปเนี่ยผนังทุกตัวนะครับ มีการก่อด้วยอิฐมวลเบาหมดนะ แล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของการก่ออิฐมวลเบาเนี่ยเราต้องตั้งโครงเหล็กนะครับ คือข้างในผนังเนี่ยบางจุดเนี่ยเราทำการใช้เป็นเหล็กกล่องเพื่อที่จะตั้งเป็นเสา ดังนั้นเนี่ยเหล็กกล่องก็ต้องมีความหนาของเหล็กที่ได้คุณภาพ เราจะใช้เหล็กกล่อง3คูณ3ด้วยความหนาของเหล็กเนี่ย 2.3 มิลนะครับ ตรงนี้เมื่อตั้งเหล็กแล้วเนี่ยเราเอาอิฐมวลเบาชน แล้วก็ลวดโครงไก่แปะแล้วก็ฉาบติดหมดเลย พอฉาบเสร็จเนี่ยผนังมันก็จะเรียบออกมาแบบนี้นะครับ เมื่อฉาบเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมเราไม่ได้แค่ฉาบเท่านั้น ด้านในเนี่ยเราทำการ skim coat ให้อีกนะครับ การ skim coat นั่นก็คือทำให้ผนังเนี่ยเรียบเนียนเนาะ ถ้าเป็นแบบฉาบธรรมดาเนี่ยผนังเวลาเอามือไปลูบเนี่ยมันจะค่อนข้างสากนะครับเดี๋ยวเราลองลูบตรงนี้ดู นี่การ skim coat นะครับ skim coat แล้วผนังจะค่อนข้างเรียบเนาะ แล้วก็พวกแบบตามดเล็กๆเนี่ยก็จะหายไปหมดนะครับ ในการ skim coat ก็ทำการ skim เสร็จแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทราย แล้วจากนั้นค่อยทาสีนะ ขึ้นไปด้านบนนิดนึง ด้านบนเนี่ยเรามุงด้วยแผ่นไวนิลทองเรียบนะครับ ด้านในเราใส่เป็นฝ้าฉาบเรียบ ด้านนอกใส่เป็นฝ้าระแนงนะครับ แล้วก็ติดตั้งฝ้าเสร็จเรียบร้อยก็มาใส่ไฟ ไฟเนี่ยก็ ต้องคำนวณนิดนึงเนาะ อย่างห้องประมาณนี้นะครับ ถ้าดูจากระยะแล้วนะครับ ผมให้อยู่ที่ระยะประมาณ2เมตร50บวกลบนะ ก็คือระยะห่างระหว่างไฟ เช่นแบบไม่เกิน2เมตร50ไม่เกิน2เมตร50กำลังดี แต่ถ้ามันห่างจนเกินไปนะครับ เราอาจจะต้องเพิ่มขนาดวัตต์ของไฟเนี่ยเพิ่มขึ้น และดวงไฟมันจะใหญ่ขึ้น ถ้าดวงไฟใหญ่มากไป ผมว่ามันก็ดูไม่สวย เพราะว่าไม่มีแอนแมทกับห้อง ดังนั้นเนี่ยดวงไฟกับห้องมันก็ต้องแบบพอดีพอสมกันอะไรประมาณนี้นะครับ พูดถึงไฟถ้ามองมามุมนี้คุณจะเห็นเลยว่าเราจะทำการ ติดตั้งปลั๊กไฟฝังผนังนะครับ ซึ่งปลั๊กไฟเนี่ยเราก็ใช้ยี่ห้อ Panasonic ทั้งหมดเลย อันนี้คือสวิตช์ไฟด้านล่างคือปลั๊กไฟ สังเกตสีที่ทาเนาะมันทาทับพลาสติกนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับ ตรงนี้ก็ฝังผนังทั้งหมดเลย จะเอากี่จุดก็แจ้งได้นะครับ ตรงนี้ 1 จุด ตรงนี้ 2 จุด นะครับมุมนู้นก็มีอีก 3 จุด ตรงนี้ก็ 4 จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้กำหนดจุดปลั๊กไฟอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้หลังจากนั้นแล้วคุณผู้ชมเมื่อทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยเราก็มาเก็บงานโดยการปูกระเบื้องทีหลังกระเบื้องที่ผมใช้วันนี้นี่ก็คือกระเบื้อง SPC นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการปูกระเบื้อง SPC เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ว่าวิธีการเลือกกระเบื้อง SPC เนี่ยเลือกยังไงแล้วก็เวลาจบงานยังไงแล้วก็ข้อควรระวังการใช้ SPC ในการปูชั้นหนึ่งเนี่ยจะต้องระวังเลยเพราะว่าความชื้นจากใต้ดินเนี่ยจะมาค่อนข้างเยอะและจะทำให้พื้นเนี่ยบวมนะครับตรงนี้เดี๋ยวลงรายละเอียดในคลิปหน้าตรงนี้ผมจะพาไปดูห้องข้างหลังผมซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้เราจะเดินเชื่อมกันเป็นห้องซักผ้านะครับห้องซักผ้าห้องนี้จะเป็นห้องแบบเล็กๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูซึ่งเราจะวางเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้แล้วก็จุดนี้เราก็สามารถวางพวกอุปกรณ์เก็บผงซักฟอกได้อะไรได้ตรงนี้เป็นกล่องของเครื่องซักผ้านะครับยังไม่ได้ออกเนาะซึ่งขนาดห้องนะครับโดยประมาณเนาะบางท่านก็อยากจะรู้สเกลเพื่อที่จะเอาไปใช้บ้างนะครับ ขนาดมุมนี้อยู่ที่2เมตรนะครับนี่เลยประมาณเมตร88 2เมตรนะครับ มุมนี้ประมาณ2เมตรมุมนี้เท่าไหร่ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นข้างตัวบ้านที่คุณลูกค้าส่วนมากทำเป็นระแนงโป่งหลังคาระแนงโป่งจำได้ไหมก็จะเป็นขนาด2 คูณ 2เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้อยู่ที่2เมตร65นะครับ ก็2เมตร65คูณกับ2เมตรนะครับโดยประมาณขนาดมาตรฐานเนี่ยถ้าเสมอตัวบ้านแล้วก็ยื่นออกไปเนี่ยบางโครงการเขาก็ให้2เมตรกว่าๆนะครับแต่มุมเนี้ยสำคัญเพราะว่าเป็นมุมฉากของตัวบ้านนะครับยื่นออกไปตรงนี้ก็2เมตรผมคิดว่ากำลังดีนะซึ่งโซนซักล้างตรงนี้นะครับสามารถเชื่อมมาที่หลังบ้านได้อีกนะครับหลังบ้านอันนี้เป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจผมเรียกอย่างนั้นละกันซึ่งตรงนี้เป็นพื้นไม้เทียมนะครับแล้วก็มีข้างบนมีพัดลมด้วยแล้วก็ติดตั้งดาวไลท์หลังคาใช้เป็นแผ่นไวนิลทองเรียบทั้งหมดนะครับแล้วก็ผนังเป็นผนังระแนงนะครับเป็นไม้เทียมแล้วก็ทาด้วยสีเทาเนาะพื้นที่หลังบ้านตรงนี้จะเป็นแบบพื้นที่นั่งชิลนะครับก็มาปลีกวิเวกได้แดดส่องดีมากเพราะอะไรหน้าบ้านหันทิศเหนือหลังบ้านทิศใต้แดดจะลงหลังบ้านค่อนข้างเยอะนะครับ เดินไปอีกนิดนึงคุณผู้ชมตรงนี้เป็นในส่วนของพื้นกระเบื้องแล้วตรงนี้คุณลูกค้าก็ต่อเติมของเราเหมือนกันนะครับต่อเติมเป็นหลังคายาวมาเลยแล้วก็มาจบที่ตรงนี้นี่เลยมีเสาแผงด้วย ก็คือบางท่านอาจจะเห็นว่าเสาแผงส่วนมากเขาติดตั้งหน้าบ้านใช่ไหมอันนี้เอามาโชว์หลังบ้านนะครับก็ให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งโดยเฉพาะตรงนี้คุณผู้ชมอันนี้เป็นระแนงเหล็กกล่องซึ่งจะใช้เหล็กขนาดประมาณ4 คูณ 2ซึ่งเป็นเหล็กใหญ่หมดเลยนะระแนงตรงนี้ก็จะค่อนข้างสวยเช่นกันนะครับ ใครที่อยากต่อเติมบ้านแบบนี้ทำแบบรอบบ้านเลยนะครับก็สามารถทำได้เนาะเราให้ไอเดียได้เนาะบางทีเราสามารถ ทำตามงบประมาณที่คุณลูกค้าเสนอมาได้นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างถ้าเสนอมาต่ำไปสเปคมันไม่ค่อยดีมากก็ต้องแนะนำกันตรงไปตรงมาว่าอย่าไปทำเลยนะครับบางทีเนี่ยคุณลูกค้าให้ budget มาเท่านี้แล้วทางบริษัทเนี่ยนะครับก็จะมีการเสนอให้คุณลูกค้าก่อนเสนอเนี่ยก็จะมีทาง หัวหน้าหลายๆ ประมาณสัก2ขั้นนะครับ2 filter filter แรกก็คือหัวหน้าทีมเขาจะเป็นคนอนุมัติก่อน แล้วฟิลเตอร์ที่2ก็จะเป็นหัวหน้าที่ระดับ manager อนุมัติอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสเปคมันไม่ผ่านนะครับทางเราก็ไม่อยากอนุมัตินะเพราะว่าทำไปแล้วระยะยาวคุณลูกค้าต้องมาทุบมารื้อใหม่เนี่ยก็จะทำให้คุณลูกค้าสิ้นเปลืองเงินโดยใช่เหตุ แล้วก็มันบานปลายไม่รู้จบนะครับดังนั้นบริษัทเราเนี่ยมีเจตนาที่จะ ทำให้เกิดความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนทั้งตัวบริษัทแล้วก็ทั้งตัวคุณลูกค้าด้วย ดังนั้นเรายังเปิดให้บริการอีกนานนะครับ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับส.แสงทองการช่าง เรานึกถึงหลักธรรมาภิบาลเป็นหลักนะครับ อยากได้ให้คุณภาพ แล้วก็ราคาก็ถือว่า กันเองไปกันได้ก็ลุยเลย แต่ถ้าไปกันไปได้ก็คุณลูกค้าก็สามารถเปรียบเทียบราคาเอาที่คุณลูกค้าพอใจได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้แบบตรงไปตรงมาเนาะและสุดท้ายนะครับ ถ้าอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรที่เบอร์ 088-1044-888 พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ